สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะนำโปรแกรม WolframAlpha มาช่วยในการหาผลการแปลงลาปลาซนะ แต่เน้นในส่วนของเครื่องคิดเลขนะเราจะนำเครื่องคิดเลขของโปรแกรม WolframAlpha มาช่วยในการหาผลการแปลงลาปลาซกันนะ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 2 นะ ตอนที่ 1 ก็ย้อนกลับไปดูได้นะอันนั้นใช้คำสั่งทีละขั้นทีละตอนนะ ในคลิปนี้ก็จะใช้เครื่องคิดเลขกันเลย นะหน้าแรกนี้ก็เนี่ยมีทุกคลิปนะ เปิดคอมพิวเตอร์ไปที่ Google เนี่ย search คำว่า WolframAlpha สั่ง run นะ ใช้คำสั่งบรรยายหรือคำสั่ง Mathematica ก็ได้ จะใช้แบบ Math Input ก็ได้นะ สูตรผลการแปลงลาปลาซนะในการเรียนระดับปริญญาตรีของแต่ละมหาวิทยาลัยนะ เรียนในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ เรียนในวิชาแคลคูลัสนะ เขาก็จะใช้สูตรผลการแปลงลาปลาซพร้อมด้วยคุณสมบัติเพื่อหาผลการแปลงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ เนื้อหาโดยละเอียดนะการพิสูจน์สูตรประยุกต์ใช้งานไปดูในคลิปหมายเลข 228 นะในคลิปนี้เน้นเอา WolframAlpha มาช่วยในการ คำนวณ ตัวอย่าง 5.2.12 ในหนังสือเล่มนี้นะ วางขายที่ร้าน Meb Market นะเป็น e-book นะจงหาผลการแปลงของ x sin x นะ แล้วก็สูตรผลการแปลง sin ได้เป็น 1 ส่วน s กำลัง2บวก1นะพอมี x คูณข้างหน้าเขาก็ใช้คุณสมบัติว่าหาอนุพันธ์ตัวนี้ diff เทียบกับ s และมีเครื่องหมายลบ1นะ diff 1ครั้งก็ลบ1ครั้งแหละนะ แล้วก็คำนวณออกมา คำอธิบายโดยละเอียดก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะเนื้อหาทางทฤษฎีไปดูคลิปหมายเลข 229 เดี๋ยวเราจะนำ WolframAlpha มาช่วยในการคำนวณนะแต่ในคลิปนี้เน้นการใช้งานแบบเครื่องคิดเลขนะไม่พิมพ์คำสั่งเองแบบคลิปที่แล้วนะ ใช้เครื่องคิดเลขกันเลย นะ Laplace Transform นะ เครื่องคิดเลขนะ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาก็พิมพ์เลย Laplace Transform Calculator นะ เนื่องจากเป็นภาษาบรรยายนะลองพิมพ์สั้นๆดูก็ได้ Laplace เฉยๆได้ไหม Laplace Transform เฉยๆได้ไหมนะแต่ถ้าตัวนี้มั่นใจได้เลยนี่คือการหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาใช้งานนะ กด Enter หรือก็คลิกเท่ากับ มาและเครื่องคิดเลขนะ ต้องการหาผลการแปลงของใครนะสูตรฟังก์ชันนะ แต่ละมหาวิทยาลัยนะตำราแต่ละเล่มนะตัวแปรอาจจะใช้ t ใช้ x ตอนนี้ใช้ t อยู่นะ ft นะ f ใหญ่ที่เกิดขึ้นใช้ตัวแปรอะไรใช้ตัวแปร s นะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนสูตรคำนวณกันนะ ตัวอย่าง 5.2.12 นะ x คูณ sin x นี่ไง x คูณ sin x ตัวแปรของ f ตัวเล็กตัว x แปลงแล้วใช้ตัวแปรอะไร f ใหญ่ s นะพอพิมพ์สูตรเสร็จแล้วก็กด compute นี่คือผลการแปลงที่ได้เห็นไหม ผลการแปลงของ x sin x ได้เป็น 2s หารด้วย s กำลัง2บวก1ทั้งหมดยกกำลัง2ตรงกัน นะในคลิปนี้เน้นการใช้งานแบบเครื่องคิดเลขนะ อย่าลืมดูของแถมนะของแถมมีประโยชน์มากนะ กราฟของฟังก์ชันนะ โดเมน -1 ถึง1นะโดเมนกว้างขึ้นตัวนี้ก็ นะ ฐานก็แคบนิดหนึ่งรูปเดียวกันนะรูปบนนี่ -1 ถึง1อันนี้ -4 ถึง4นะ สูตรผลการแปลงนะรูปแบบนี้รูปแบบนี้ก็จัดได้ตามความเหมาะสม รากของ fs คืออะไร s เป็น0นะฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่นะ อนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชันนะ อนุพันธ์ของ fs นะ นี่คือของแถมที่ WolframAlpha แถมให้นะ หลายตัวมีประโยชน์ในแง่ของการเรียนการสอนนะ เวลาใช้งานก็ดูให้ครบนะ เห็นไหมแถมให้ด้วยค่าสูงสุดต่ำสุดนะ Fx เท่ากับ sin x หรือ ft เท่ากับ t sin t หาผลการแปลงได้เหมือนกันนะตัวอย่างเดิมแหละนะแต่ใช้เป็น t sin t นะ โปรแกรม WolframAlpha นะเป็นภาษาบรรยายนะ t sin t t sin วงเล็บ t งี้ก็ได้เนี่ยใช้ได้เหมือนกัน ตัวแปรของ f ตัวเล็กคือตัว t สูตรที่ได้ f ใหญ่ s นะสูตรเดียวกัน ผลการแปลงของฟังก์ชันที่นิยามเป็นช่วงนะ เราก็ใช้ Heaviside Step Function มาช่วยวิธีเขียนนะ1นี่1ตรงกันเห็นไหม1นี่1ด้วย พอกำลังจะข้ามช่วงมาที่4 1ต้องหายไปก็ลบทิ้งด้วย1คูณ u 4ของใหม่เข้ามาแทน2คูณ u 4นะบรรทัดนี้ก็จัดรูปพีชคณิตนะ เสร็จแล้วก็ใช้คุณสมบัติของผลการแปลงคือส่ง1ไปส่ง u 4ไปแล้วส่ง1ไปที่1ส่วน s ส่ง u 4ไปที่ e กำลังลบ 4s ส่วน s นะพวกนี้มาจากสูตรแล้วก็คุณสมบัติ นะ เนื้อหาโดยละเอียดตัวอย่างมากกว่านี้นะไปดูในคลิปที่แนะนำไว้นะหรือไม่ก็ไปดูหนังสือเล่มนี้ คลิปนี้เราจะใช้เครื่องคิดเลขกัน หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมา Laplace Transform Calculator นะ ฟังก์ชันที่ต้องการหาผลการแปลงนะ1บวก u 4ก็1บวก Heaviside x ลบ4นะเน้นอีกครั้งหนึ่งนะ Heaviside x ลบ4นะ u 4ตัวนี้ ตัวแปรของ f ตัวเล็กใช้เป็นตัว x f ใหญ่ใช้ตัวแปร s ผลการแปลงที่ได้นะ ตัวนี้จัดรูปเป็นชิ้นเดียวตัวนี้แยกส่วนนะอย่าลืมดูของแถมด้านล่างนะยังมีของแถมด้านล่างอีก นะจะใช้ t ก็ได้เห็นไหมนี่เน้นไว้ใช้ตัว t ขึ้นอยู่กับตำราเรียนการเรียนการสอนของแต่ละมหาวิทยาลัยนะ เครื่องคิดเลขเครื่องนี้ใช้ได้นะ ตัวอย่าง 5.2.19 นะ มาดูหลักคิดในการเขียน f ในเทอมของ Unit Step Function กันนะ 1 เริ่มด้วย1เหมือนกัน พอกำลังจะข้ามช่วง 1 ต้องหายไปก็ลบทิ้งด้วย1คูณ u 3ของใหม่เข้ามาแทน x คูณ u 3นะส่วน 7 บรรทัดนี้ ไปฟังคำอธิบายโดยละเอียดนะในคลิปหมายเลข229 เดี๋ยวเราจะหาผลการแปลงกันนะอันนี้ก็เฉลยเตรียมไว้เทียบกับ ผลการคำนวณของเครื่องคิดเลขก็แล้วกันนะ1เห็นไหม1นี่ก็1ด้วย ลบทิ้งด้วย u 3อันนี้เห็น Heaviside นะ t ลบ3นะอันนี้เป็น x ตัวนี้เป็น t ไม่เป็นไรหรอกนะขึ้นอยู่กับเราเลือกตัวแปร บวกด้วยนะ x คูณ u 3นี่ไงบวกด้วย t คูณ Heaviside นะแต่ช่องมันแคบไปมองไม่เห็นหางตัวนี้นะ ตัวแปรของ f ตัวเล็กคือ t ตัวแปรของ f ตัวใหญ่คือ s ผลการแปลงที่ได้ นะ สูตรเดียวกันเห็นไหมผลการแปลงที่ได้สูตรเดียวกัน นะ งั้นเลื่อนดูของแถมที่ได้นะจะมีความรู้ นะในเนื้อหาของผลการแปลงลาปลาซเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะแค่เลื่อนดูแค่นั้นเองนะ ตอนต่อไปนะผลการแปลงลาปลาสผกผันนะ inverse Laplace transform นะก็เหมือนกับเราเรียนอนุพันธ์ย้อนกลับก็ integrate นะ ลาปลาสก็เหมือนกันส่งไปคือลาปลาสส่งกลับคือลาปลาสผกผัน นะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ